1 2 3 4 5 6ก็ถือว่าเป็นเรื่องแปลกนะครับ
จิตรกรรมฝาผนังภายในพระอุโบสถของวัดใหญ่สุวรรณารามนี่นะครับถือว่าเป็น masterpiece ชิ้นสำคัญของศิลปะอยุธยาตอนปลายที่วาดภาพเรื่องเทพชุมนุมเลยครับ
ตรงนี้ครับมันแสดงให้เห็นว่าเรื่องราวของในทางพระพุทธศาสนาเนี่ยเราหลุดจากอินเดียชัดเจนคือไม่มีการแบ่งชนชั้นวรรณะ ในกลุ่มของเทวดาที่อยู่บนสวรรค์
คลิปนี้ยังอยู่กันที่วัดใหญ่สุวรรณารามเพชรบุรีนะครับแต่ว่าจะเข้าไปดูจิตรกรรมในพระอุโบสถ ด้านหน้าของพระอุโบสถ ทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ก็จะมีหอไตรกลางน้ำ เอาไว้เก็บรักษาพระไตรปิฎกนะครับเอาไว้กลางน้ำก็จะได้ปลอดภัย เป็นคติของคนโบราณ แล้วก็นิยมในสมัยอยุธยาตอนปลายจนกระทั่งถึงรัตนโกสินทร์ ทางด้านหน้าพระอุโบสถก็มี พระเจดีย์นะครับ เจดีย์คู่อันนี้ไม่แน่ใจว่ามีมาแต่เดิมหรือเปล่า เพราะมีอยู่คู่หนึ่งเลยซ้ายขวา ถัดมานี่เราเข้ามาในพระอุโบสถนะครับ โดยรอบนี่เมื่อก่อนเป็นกำแพงแก้วเฉยๆแต่ว่าต่อมาก็สร้างเป็น ระเบียงคดในสมัยรัชกาลที่ 5 แล้วก็ตั้งพระพุทธรูปนะครับ แต่ว่าสร้างไม่ใหญ่มากนะครับเพราะว่าพื้นที่น้อย ก็เลยใช้เป็นพระพุทธรูปขนาดองค์เล็กๆ แต่ว่าพระอุโบสถเนี่ยเป็นของเก่า ตั้งแต่ในสมัยอยุธยาแล้ว มีหลังคาสามตับ แล้วก็มุกหน้าสุดนี่ลดระดับลงมา ประตูกลางนี้ไม่ได้ใช้เข้า ประตูกลางจะเรียกว่าเป็นประตูของพระพุทธเจ้าก็ได้นะครับ บัวหัวเสามันจะเหมือนกับที่ วัดไผ่ล้อมอ่ะ ก็คือเป็นบัวกลีบยาว ถัดลงมา มันก็จะเป็นลายกระจังแบบทรงสูงสลับกับอุบะ มองทางด้านนี้จะเห็นว่าพระอุโบสถมีการลดชั้นหน้าหลังแล้วก็ในแต่ละชั้นก็มีหลังคาสามตับ แต่ว่าหลังคาอันนี้โบกปูนซึ่งเป็นงานที่นิยมในสมัยรัตนโกสินทร์ พระประธานอยู่ทางนี้นะครับ แล้วก็มีการตั้งพระพุทธรูป สำหรับเดินประทักษิณาวัตรได้สี่ทิศเหมือนกัน ที่จริงตรงนี้จะต้องเดินอยู่ข้างล่างนะครับแต่ว่าอันนี้เขาตั้งใจจะให้เดินขึ้นไปเพื่อเข้าไปชมพระพุทธรูปมี6นิ้ว ยังไม่ทราบสาเหตุว่า ทำไมช่าง ถึงหล่อให้มี นิ้วพระบาท6นิ้วนะครับ1 2 3 4 5 6ก็ถือว่าเป็นเรื่องแปลกนะครับ ที่จริงเสาแต่ละคู่ที่นี่ก็เขียนลายไม่เหมือนกันนะครับ อันนี้จะเป็นลายสี่เหลี่ยม อันนี้จะเป็นลายพุ่มแล้วก็มีเทพพนม
ในอุโบสถของวัดใหญ่สุวรรณารามนะครับจะมีภาพจิตรกรรมฝาผนังซึ่งเก่าแก่ถึงสมัยอยุธยา นะครับแล้วก็ความพิเศษก็คือลวดลายสีสันที่ยังปรากฏอยู่เนี่ยชัดเจนมาก ผนังของพระอุโบสถแห่งนี้เนี่ยไม่มีการเจาะช่องหน้าต่างเลยเพราะฉะนั้นจะเป็นพื้นที่ต่อเนื่องกันตลอดที่ช่างสามารถที่จะวาดจิตรกรรมฝาผนังลงไปได้ นะครับโดยเขาทำเป็นรูปเทพชุมนุม นะฮะคือจะมีแถวของเทพเจ้านะครับมีทั้งที่เป็นเทวดามีทั้งที่เป็นยักษ์ครุฑหรือเทวดาก็มีหลายชั้นมีเทวดาชั้นพรหมนะครับคนธรรพ์ เรียงรายมาเป็นแถวนะครับแล้วก็ หันหน้าเข้าไปหาองค์พระประธานซึ่งเป็นตัวแทนของพระพุทธเจ้าใช่ไหมเท่ากับว่าเหมือนกับว่าในการครั้งนั้นเหล่าเทวดาทั้งหลายได้มาชุมนุมนะฮะแล้วก็เหาะเข้าไปหาองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเทวดาในแต่ละชั้นเนี่ยนะครับก็ จะมีเครื่องแต่งกายนะครับที่แตกต่างกันไม่เหมือนกันไม่ซ้ำกันเลยสักองค์เดียวนะครับเพราะฉะนั้นถือว่าเป็นจิตรกรรมที่งดงามแล้วก็ช่างฝีมือชั้นครูมากแล้วก็ลักษณะการทำเทพชุมนุมแบบนี้นะครับก็จะส่งอิทธิพลให้กับศิลปะในยุครัตนโกสินทร์ตอนต้นอย่างที่เราพบที่พระที่นั่งพุทไธสวรรค์นะครับ
ผมสนใจจิตรกรรมในพระอุโบสถครับก็เลยเข้าไปถามข้อมูลจากคุณโบ๊ทคือรู้จักคุณโบ๊ทจากชมรมนักโบราณคดีเมืองสุพรรณแล้วก็ทราบว่าคุณโบ๊ทเนี่ยเป็นช่างด้วยมีความรู้ทางด้านจิตรกรรมโบราณก็เลยขอข้อมูลเป็นการขอข้อมูลโทรผ่านกันทางไลน์นะครับ
ความหมายของเทพชุมนุมนะครับเราก็ทราบกันอยู่ว่า เป็นเรื่องที่เป็นตอนที่พระพุทธเจ้าในวันตรัสรู้เนี่ยนะครับแล้วก็มีเทพชุมนุมก็คือพวกเทวดาทั่วจากทั้งจักรวาลเนี่ยโดยที่ว่าไม่มีการแบ่งชั้นวรรณะ นะครับที่วัดใหญ่สุวรรณารามนี่เราจะเห็นชัดเจนเลยว่า มันจะมีทั้งอสูรมีทั้งเทวดาแล้วก็มีทั้ง เทวดารูปหน้าสัตว์ต่างๆเนี่ยที่ว่าแปลกๆเนี่ยนั่งปะปนกันตรงนี้ครับมันแสดงให้เห็นว่าเรื่องราวของในทางพระพุทธศาสนาเนี่ยเราหลุดจากอินเดียชัดเจนคือไม่มีการแบ่งชนชั้นวรรณะ ในกลุ่มของเทวดาที่อยู่บนสวรรค์เท่าที่เจอเราเจอที่ วัดใหญ่ที่เดียว นะครับที่วาดมีลักษณะเทพปนกันแต่ที่วัดอื่นมีเทพชุมนุมที่เป็น คล้ายกันหมดเลย ก็คือจะมีแต่เทวดา หน้าตาคล้ายๆกันหมดนะครับไม่ได้มีการ แยกแยะอะไรเข้าไปนะฮะซึ่งอิทธิพลอันนี้ก็ที่อยุธยาเราก็จะมีอยู่วัดหนึ่งเช่นที่วัดใหม่ประชุมพลอยุธยานะครับ
อันนี้เหมือนกับดอกที่เป็นลายพุ่ม หรือว่าลายช่อที่เราเจอกันบ่อยๆ มันมีดอกไม้อะครับแล้วก็อยู่แซมๆอยู่ตรงข้างๆเทวดาครับอันนี้มันเหมือนเป็นอิทธิพลจีนหรือเปล่าก็ไม่รู้ฮะ
ผมว่ามีส่วนครับ เพราะว่าการที่ดอกไม้ปรากฏอยู่ในเหล่าเทพชุมนุมเนี่ย มันก็คือดอกไม้สวรรค์ที่เราเรียกว่าดอกมณฑารพ ซึ่งจะเกิดขึ้นบนสวรรค์เท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นเวลาเหล่าเทวดาจะมาแสดงความยินดีกับพระพุทธเจ้าเนี่ยก็หาดอกไม้ไหนไม่ได้ก็ต้องเอาดอกนี้มามันก็แสดงถึงว่าเทวดานั้นมันก็คือมาจากสวรรค์นะครับแต่ในตรงนั้นนะครับผมก็สันนิษฐานว่าช่างจีนก็น่าจะมีส่วนร่วมในการวาดภาพด้วย นะครับโดยเฉพาะ ช่างจีนที่ปรากฏอีกที่หนึ่งนะครับก็คือที่วัดเกาะนะครับอยู่ในจังหวัดเพชรบุรีเหมือนกัน
ประเด็นที่คุณโบ๊ทพูดถึงเทวดาชุมนุมจะอยู่คละกันเนี่ย ผมนึกถึงสังคมไทยนะในสมัยโบราณที่เวลาไปทำบุญเนี่ย ในพระอุโบสถก็จะมีคนต่างชั้นวรรณะคนจนคนรวยเนี่ยนั่งเสมอกันพอสมควรนะครับอันนี้จะเหมือนต่างจากสังคมอินเดียนะเพราะฉะนั้นไม่รู้ว่าช่างเขาสะท้อนความรู้สึกตรงนี้ ออกมาเป็นภาพเทวดาหรือเปล่าเพราะว่าที่จริงเทวดาจากอินเดียเนี่ยมันก็ต่างชั้นวรรณะกันเหมือนกันนะพระพรหมชั้นหนึ่งเทวดาชั้นหนึ่งครุฑยักษ์จะเป็นอีกชั้นหนึ่งแต่ว่าพอมาปรากฏ เป็นศิลปกรรมไทยในช่วงอยุธยาตอนปลายมันโดนเขย่า ให้มันเข้ากับสังคมไทยมากขึ้น จิตรกรรมที่วัดเนี้ยถือว่าเป็นมรดกทางศิลปกรรมที่มันมีค่ายิ่งเลย แล้วก็ที่จริงตอนที่แล้วเนี่ย ก็ยังไม่ได้พูดว่าศาลาการประเรียนเนี่ยมันมีมุกเสาสูงที่มันยื่นเลยหลังคาขึ้นไปเขาจะเรียกว่ามุกเด็ด เพราะฉะนั้นวัดใหญ่สุวรรณารามเนี่ยเป็นเหมือนพื้นที่ที่มันเป็นอยุธยาที่ยังมีชีวิต เวลาที่จะนึกถึงสังคมสมัยอยุธยาตอนปลายครับ มาอยู่ที่เนี่ยมันมีกลิ่นอายที่ทำให้เรานึกถึงสมัยนั้นได้เลย